ตอนนี้ได้เข็มเดียวก่อน
ของของพี่ต้องสิบสัปดาห์
ค่ะ ก็เข็มเดียวก็ยังดีพี่ ไว้ก่อนไว้ก่อนนะเพราะเราทำงานหนักนะเดี๋ยวพี่จะไปสั่งหน้ากาก นะแล้วก็พี่จะเอ่อเอ่อเอาชุด
ร้อยสามสิบสองหลัง
ไม่ใช่ เยอะไหม
ตอนนี้ทำ เป็นสอง สอง
เดี๋ยวไหนจะซื้อนี่มาพี่ต้องใช้ทุกครั้ง
ครับผม
นะ ต้องไปนะต้องดูแลตัวเองนะเป็นห่วงรู้ไหม
ครับผม
นะนะ
ครับผม
ค่ะเป็นห่วง
เสียงมันแหบเพราะใช้
ทำงานหนักมากทุกวัน
ได้
ทุกวัน
เอาแมสเอาไปสามอันเลยอ่ะนะดูแลตัวเองดีๆนะอ่า พัดพัดไหวไหมเนี่ยอ่ะเอาไปพัดร้อนๆเอานี่ดูแลตัวเองนี่นะรอพอ นะดูแลตัวเองด้วยนะ อ่ะค่ะเอาแมสไหมคะเอาแมสไหมคะ นะคะดูแลตัวเองนะคะค่ะสู้ๆค่ะ
อากาศร้อนสู้ครับ
ค่ะ เอาไปฉีดวัคซีนมาแล้วนะขอให้ขอให้หายแบบไม่ปลอดโรคปลอดโรคเชื้อโควิดนะ เราจะได้ดูบ้าจ่างด้วย ทำบ้าจ่างเหรอคะ
ใช่ครับ
ใครขายให้เห็นบ้าจ่างด้วยเนาะ คนเนี่ยว่าหลายคนเอามาหลายอันหน่อยอ่า อ่า อ่าไม่เป็นไรพอแล้วนะเดี๋ยว อันนี้ต้องพยายามใส่แมสให้เยอะหน่อยนะแล้วขายเป็นไงยอดขาย ยอดขายยังไม่ตกนะ ยังพอไปได้ ยัง ทำวันละกี่ลูก
พันกว่า
พันกว่าขายลูกเท่าไหร่ ขายลูกละหกสิบขายส่งหรือว่าขายยังไง
ขายตามลาย
ขายตามลายอ๋อแล้วก็โอ้ใครทำลายให้ ลูกเขยอ๋อแล้วก็ขายดี
ครับ
โอ้ดีจังเลยอ่าอ่า นะคะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ ไม่เห็นหน้า ไม่เห็นหน้า มาแล้วแต่กอดไม่ได้วันนี้ วันนี้เราต้องรักกันห่างๆ ค่ะ